สวัสดีครับผมต้อม FS ครับผม วันนี้ผมก็จะพาไปชม น้องจอนะครับ จับกุ้งด้วยมือเปล่านะครับผม จะเป็นยังไงครับ ไปชมกันแล้วครับ เอาท่อใส่ไว้ให้มัน
อยู่ในท่อน้ำ
นี่จับให้ดู
ไม่อยู่นี่
โอ้ไอตัวนี้ลูกมัน กุ้งอะไรครับ
กล้ามแดง
กุ้งกล้ามแดง
ลูกมัน
ล็อบสเตอร์หรือเปล่าอันนี้หรือว่ากล้ามแดงต่างหาก
ได้เรียกได้
อ๋อเรียกได้
ทั้งสอง
สองอันอ๋อตัวประมาณนี้เหรอที่มันเนี่ย
มัน ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มี
เนาะ
หลายไซส์
มีอะไรใส่
นี่
อ๋อ
ก็มีอยู่ในท่อ
อันนี้คือลูกมันตัวที่ไปจับมา ตัวที่จับแม่มันมา
ลู กที่ผมไอ้นั่นมา ที่ผมเพาะไว้
อ๋อ
คือไปจับแม่มันมาแล้วมาผสมพันธุ์กับที่มีอยู่
อ๋ออันนี้ลูกมัน นะ
คือลูกที่ได้มา เป็นลูกผสมคือผสมมาจาก
อุ้ย
ที่จับมาจากบ่อธรรมชาติ
อ๋อ เอาเลี้ยงไว้หลังห้องนะครับ โอ้โห ตัวนี้เลยเหรอ
ตัวมันจะดำหน่อย
โอ้ ตัวสีดำเลย
ถ้าอยู่บ่อธรรมชาติตัวมันจะดำ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่
แต่ตัวนี้คือตัวที่ไปจับมาจากบ่อใช่ไหม
ตัวไปจับมาแล้วมันมีลูกด้วย
อ๋อ
มีลูกแล้ว
เหรอ
ขังไว้
โอ้ลองมาเทียบกันครับ
ตัวนี้ตัวน้อยน่าจะเท่ากัน
อ๋อตัวเท่าๆกัน
แต่สีจะต่างกันเพราะว่า
แต่สีต่างกัน
ธรรมชาติกับเลี้ยงจะสวยงาม นี่แต่ตัวเมียครับพวกนี้
อ๋อเนี่ย
ตัวเมียจะเยอะหน่อยแต่ตัวเนี้ย ถือว่าใหญ่ใหญ่พอประมาณนะตัวเมียพวกนี้
หลังจากที่ดูก็จะพากันไปชมนะครับ ไปชมน้องจอนครับจับกุ้งนะครับ ด้วยมือเปล่า
ไฟไหม้
บ่อธรรมชาตินะครับผม
ไฟเพิ่งไหม้
เป็นคล้ายๆสระนะครับผม ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า ตามไปชมกันครับ
ลองดู
ต้องลองดูครับ เพราะว่าเคยได้ครับผมก็เลยตามมาดูว่าน้องจอนจะ จับได้หรือเปล่าครับเป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะผมว่าเคยจับได้ที่นี่นะครับ ก็เลยว่าจะมาลองดูว่าน้องจอนวันนี้น้องจอนจะจับได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ
ยังไม่บกมาก
กุ้งที่เราได้ชมกันที่อยู่ในบ้านใช่ปะ
ใช่
นี่ครับ สำหรับ บ่อเล็กนะครับบ่อไม่ลึกเท่าไหร่ มันเป็นคล้ายๆบ่อ ที่เขาขุดไว้ใช้เก็บน้ำไว้ใช้ บ่อเล็ก เป็นคล้ายๆบ่อร้าง อยู่กลางป่านะครับ มีกี่บ่อนี่
นี่บ่อเดียว
บ่อเดียวใช่ไหมตรงป่าตรงนี้ น่าจะเป็นที่ขุด เก็บน้ำนะครับ ไว้ใช้ของคนละแวกนี้ครับ แต่ไม่รู้น่าจะมีคน นำมาปล่อยหรือเปล่า
น่าจะใช่
ได้ไหม
ยัง
เราไปชมกันต่อครับ น้องจอนกำลัง จะจับอยู่นะครับ กำลังหาอยู่นะครับ
โอ้ออกแล้วตัวนึง
อุ้ย อะไรอ่ะ
กุ้ง
<laughs> อุ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไร เอ้า น่าจะมีเครื่องมือมาจับนะพี่ว่า ใช่ป่ะ ถ้ามีสวิงน่าจะดีเนาะ
มีแหมีก็น่าจะดี
มีสวิงมาคุมๆแล้วก็จับ น่าจะได้ตัวแต่มาจับแต่ทีก็ใช้มือเปล่าล้วนๆใช่ป่ะ
งมเอาอย่างเดียว
จับเอาอย่างเดียว โอ้จอนตัวนี้ใจเนี่ยเขารู้ไล่มันเขารู้เนี่ย จอนเนี่ยไล่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอบไม่ทันพี่
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นไปอีกเลย
เฮ้ย มันกล้ามันออกมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่พี่
ตัวเท่าที่ที่เห็นอยู่ไอ้นั่นเลยอ่ะ ที่เท่าที่เลี้ยงไว้อยู่บ้านอ่ะ
ครับ จับยากอยู่
โอ้ มันอยู่ในซอกหินเนี่ยแต่ต้องรอสักจังหวะมันออกมา ตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเอาไข่ไว้เหรอ
ผมจะเอาไปเพาะต่อ
โอ้ กลัวมันจะสลัดไข่ก่อนเนาะ
ครับ
โอ้ Okay.
เพราะว่าถ้า พวกไข่มันจะขุดรูอยู่แล้ว
โอ้มันจะ
กุ้งพวกนี้ถ้ามันไข่มันขุดรูเดี๋ยวเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้
ไหนครับเป็นยังไงโอ้ เป็นอย่างนี้ นี่เอง
เป็นตาแล้ว
โอ้
อันนี้ไม่สลัดหรอก
ในไข่มาครับ
ไม่สลัดหรอกแต่ว่าถ้าเราจับแรงเดี๋ยวมันดีดไข่มันหลุด
โอ้อันนี้มันมีไข่ฮะ
ตัวมันจะดำหน่อยเพราะว่ากุ้งมันอยู่ธรรมชาติ ตัวมันจะไม่สวยเท่าไหร่
ตัวนี้ไข่ครับตัวนี้
ค่อยวาง เดี๋ยวสลัดลูกทิ้ง
โอ้ถ้าสลัดใส่นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ต้องล็อกหางไว้ โอ้สลัดแล้ว
อันนี้คือกุ้งล็อบสเตอร์อุ้ยที่อยู่ธรรมชาตินะผมอุ้ย อุ้ย มันหนีบหรือเปล่าจอน โอ้ ต้องจับก้ามมันด้วยเหรอครับ
ต้องล็อกดีๆจับล็อก
จับเฉพาะหนวดโอ้ไม่เป็นไรจับหนวดก็ได้ นี่นะครับ กุ้งนะครับกุ้งล็อบสเตอร์นะครับที่อยู่ธรรมชาตินะผม มีไข่ด้วยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไข่ นี่นะครับไข่อุ้ยเต็มท้องเลย โอ้โหแต่ตัวสีดำปิดเลยครับ นี่นะครับ กุ้งล็อบสเตอร์
Okay.
ไข่เต็มท้องครับ เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนครับ รอน้องจอน จับตอนครับ โอ้โห
เพราะเราปล่อยไม่ได้เดี๋ยวมันออกจากรูอย่างเดียว
โอ้ถ้าปล่อยมันจะออก
ถ้าเอาก็ต้องเอาให้ได้เลย ถ้าเอามือออกยังไงมันก็หลุดออก มันก็ไวอย่างนี้
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่หลุดไปแล้วครับผม โอ้ตัวใหญ่มากครับ ตัวเท่าที่เห็นแล้วครับ กล้ามเขียวปิดเลย
เดี๋ยวมันก็มาเข้ารูไม่ยากงมกลับไปกลับมาเดี๋ยวก็
อันนี้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์ กุ้งล็อบสเตอร์นะครับใช่ป่ะจอน อ๋อ เป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะครับสงสัยจะมีคนนำมาปล่อยไว้ แต่เห็นตัวแล้วครับโอ้โหตัวอย่างใหญ่ครับ เดี๋ยวตามไปชมต่อครับว่าจะ จับได้หรือเปล่า
ตัวเท่านี้ป่ะที่เห็นใหญ่กว่านี้ป่ะ
ขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ใหญ่กว่านี้ใหญ่เท่าตัวไอ้ใหญ่สุดของจอนอ่ะไอ้ตัวสีฟ้าเลย
ดูมือผม มันเข้าซอกหิน
โอ้ เนาะ
เจ็
มันกัดหรือว่ามันเข้าซอกหินครับ
บ ไม่มือผมเข้าซอกหินแล้วมันโดน้พวกนี้มันเจ็บงัด
โอ เดี๋ยวครับไหนดูนะครับ โอ้ นะครับ
แต่มันจะดำหน่อยกุ้งธรรมชาติมันจะดำ
โอ้โห กุ้งดำมากเลย
กุ้งธรรมชาติมันจะดำ ไม่เหมือนกุ้ง
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับกล้ามมันจะแดง
ดูยังไงครับถ้าตัวผู้ตัวเมีย
เนี่ยกล้ามมันเป็นสีแดง
โอ้ถ้ากล้ามสีแดงนี่
มันเป็นร่องน้ำแล้วก็นี่
ตัวผู้
จะมีเดือยคู่สุดท้าย เป็น ตอขึ้นมา
ถ้าเดินคู่สุดท้ายนี่คือว่า
มีสองฝั่ง
อ๋อ
ตัวผู้ถ้าตัวเมียจะเป็นคู่ที่สามจะเป็นรูกลมๆ
อ๋อ ถ้ามีคู่ที่สามจะเป็นรูจะเป็นตัวเมียแต่ตัวนี้ตัวผู้
ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่า ตัวนี้น่าจะตัวเมีย
อ๋อตัวเล็กนี่นะตัวเมีย
เดี๋ยวให้ดู ตัวเล็ก
อ๋อต้องดูเพศได้ใช่ไหม
ดูเพศได้ถ้าใหญ่ประมาณนี้ดูได้นะเริ่มเห็นชัด
อ๋อ
มันชัดพอดีเลยนะรุ่นนี้
ดูเพศได้ด้วยนะครับ
Okay.
เอาตัวนี้ก็ผู้เหมือนกันนี่
อ๋อตัวนี้ตัวผู้
ตัวนี้จะสวยหน่อยเพราะเพิ่งลอกคราบมันจะไม่ดำ เนี่ยครับจะเป็น
อ๋อ
ท่อตรงขาเนี่ยโคนขามัน
ครับ
เนี่ยท่อออกมาถ้าตัวเมียจะเป็นรู
ครับ
เดี๋ยวจับตัวเมียมาดูกันก็ได้
อ๋อ
งมอีกน่าจะได้อีกตัวเมีย
เดี๋ยวจับอีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว
หัวกล้ามหลุดแบบนี้
ไอ้กล้ามหลุดมันจะสลัดกล้ามนะ
ได้ละ นี่
โอ้โหขึ้นมาอีกแล้วครับ
ใหญ่อยู่ มันโดนจังหวะมันพอดีบางทีก็เหยียบ
นี่นะครับ โอ้บางทีก็เหยียบใช่ไหม
ถ้าเหยียบมันจะเอาไม่ค่อยได้
ตัวอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับกล้ามแดง
โอ้โหสวยงามมากเลย
ใหญ่เหมือนกัน
ดำปิดด้วย
ไซส์นี้
ถ้ากินนี่อร่อยนะไอตัวนี้
อร่อยพี่
เหรอ
อร่อย
เหมือนกุ้งแม่น้ำป่ะ
เหมือนกัน
โอ้
อร่อยกว่าด้วยซ้ำนะ
เหรอโดนอีกแล้ว มือหนึ่งถือกุ้งครับ
อยู่ในรูเอาไม่ได้
เอามาพี่จับช่วยมาให้นะ
ระวังหนีบนะพี่จับด้านหลังมัน
เดี๋ยวจับยังไง ต้องจับยังไง
จับล็อกหางด้วยจับล็อกแบบนี้ ไม่งั้นมันจะดีดพี่มันจะได้แผลนะ
เรา เดี๋ยวนะ
กอดไปมันก็ได้
กดไปไหน
นั่นแหละพี่
เดี๋ยวนะโอเค
กามจะหนีบเราไม่ได้
โอ้
ไม่รู้ออกหรือยัง
นี่นะครับ
ตัวนี้
กุ้งนะครับกุ้ง นี่นะครับกุ้ง โอ้อันนี้กุ้งล็อบสเตอร์ครับดำปิ๊กครับ ถ้าหนีบนี่ไม่ต้องเอ่ยนะครับ น้ำตาเล็ดแน่นอนครับผม
เลือดออก
Okay.
โอ้ดำปิดเลยอ่ะดู ตัวนี้แสดงว่ามัน ยังไม่ลอกคราบใช่ไหม
ยังถ้าดำๆแบบนี้ไม่หรอก
อ๋อ ถ้าลอกคราบสีสวยกว่านี้ใช่ปะ
ครับ
โอ้ดำปิดเลยครับ โอ้โห เจออีกครับเจออีก เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเก็บ
โอ้เอาไม่ได้รูลึก
โอ้ลุมลึกไม้แหย่มันออกครับ
มือยัดไม่ได้
ไม้แหย่มันออก
เจ็บ มือหมด
ไม้แหย่มันออกครับ
ไม่แย่ไม่น่าจะออก ลวงยากเจ็บมือมาก แล้ววนไปนี่แหละพี่เดี๋ยวมันก็เข้ามา
ครับ
วนไปเรื่อยๆ
กลางป่านะผมมีไฟไหม้ด้วยครับ บ่อร้างกลางป่านะ
ต้องรอสักพักนะ
โอ้ตัวนี้หนีบเจ็บมากเลยครับ ถ้าหนีบมือนี่ สุดยอดนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็ หนีบเหมือนกันครับผม
ตัวใหญ่เดี๋ยวรอสักครู่ครับยังไม่โดน
นี่ครับกุ้ง ตัวใหญ่เดี๋ยวน้องจอนบอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
พอดี
มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้สวยอยู่
ตัวนี้สวยโอ้
ใหญ่
อุ้ยเกือบตกอีก
โอ้ระวังลื่น
ลื่นมากเลย
ตัวเมียมั้ง
นี่นะ
ตัวเมียนะพี่แต่ว่าใหญ่มาก
หรอ
นี่ถือว่าใหญ่มากตัวเมียตัวนี้
ตัวเมียอะไร
เนี่ยถือโอกาสดูไปเลยนี่คือตัวเมีย
โอ้ตัวเมียได้ตัวเมียมาแล้วครับ
ใหญ่มากนี่ถือว่าใหญ่มากเลย
ตัวเมียถือว่าใหญ่ใช่ไหมตัวเมียตัวนี้
ถ้าขนาดนี้ถือว่าใหญ่
ดูตรงไหนครับมันตรงนี้
เนี่ยครับเดี๋ยวผมล้างให้ดู
อืม
เนี่ย
อ๋อ
ขาคู่ที่สามจะเป็นรูกลม สองฝั่งจะมีทั้งสอง
ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับตัวผู้จะเป็นขาคู่สุดท้ายจะมีตอขึ้นมา
อ๋อจะมีโต
ตัวนี้ตัวเมียจะเป็นรูกลมๆกล้ามจะไม่แดง
กล้ามจะไม่แดง
ตัวมันจะไม่ค่อยใหญ่ในรุ่นเดียวกันคือตัวจะไม่ใหญ่เท่าตัวผู้
ตัวจะไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่มีกล้ามแดง
ครับในรุ่น
ถ้ากล้ามแดงแบบนี้แสดงว่าตัวผู้ใช่ป่ะ
ครับ
เนี่ย
ในรุ่นเดียวกันคือ
ตัวเล็ก
ตัวเมียมันจะเล็กกว่าตัวผู้เยอะเลย
อ๋อ
ครับถ้าในรุ่น
ถ้าในรุ่นเดียวกันตัวเมียจะเล็กกว่า
ใช่ครับ
ถ้าจะดู
ถ้าในรุ่นเท่ากับพวกนี้ตัวเมียจะเล็กกว่านี้เยอะ
ครับ
ตัวเท่าแค่นิ้วชี้นิ้วนี้นะในรุ่นของพวกนี้แต่ตัวนี้คือน่าจะเป็นรุ่นใหญ่แล้ว
น่าจะรุ่นใหญ่ตัวเมียไม่มีสีแดงครับตรงกล้ามบริเวณกลาง
ตัวเมีย ถ้าตัวผู้จะเป็นแดงตัวน้อยก็แดง
อันนี้ตัวลูก อ๋อตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะแดงถ้าเป็นตัวผู้โอเค โอ้ตัวนี้กำลังลอกคราบด้วย
กำลังพี่เนี่ยพี่มาจับดู
โอ้ถ้ามันจะลอกคราบมันจะนิ่มๆใช่ไหม ตัวมันจะนิ่มนิ่มนี่มันลอกแล้วเหรอหรือว่าไม่ลอก
กำลังถ้า
โอ้กำลัง
คือเปลือกมันแข็งอยู่แต่มันจะเนี่ย
โอ
มันจะอ่อนๆหน่อยปกติมันจะแข็งกว่านี้มา
้ แต่ตัวนี้ดำเหมือนกันเลย
ดำเพราะมันอยู่ใน รูส่วนมาก
ตัวเมียอีกใช่ไหมตัวนี้
ตัวเมียพี่
น้องจองกำลังจับอยู่ครับส่วนผมก็หยิบอันนี้ครับมาลองดูนะครับ ผมก็จะลอง เผากุ้งล็อบสเตอร์ดูนะครับผม นี่ครับกุ้งล็อบสเตอร์ที่อยู่ธรรมชาติครับผม เดี๋ยวจะลองกินดูครับ ว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้น่าจะสุกง่ายอยู่นะ กุ้งน่าจะไม่เหมือนปลาเท่าไหร่นะ
เนื้อมันแซ่บดี
กำลัง ย่างอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอชมนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหน ใจเย็นๆครับ
Okay.
นี่นะครับ ได้แล้วครับกุ้งครับ กุ้งล็อบสเตอร์นะผม สดๆจากบ่อนะครับ มาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับอันนี้คือว่าสุกเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือว่าสุกเรียบร้อยแล้วครับ มาลองดูว่าจะ หอมขนาดไหนครับ โอ้ my god ดำปิ๊ก ตัวยิ่งดำครับดำเข้าไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวแกะกันครับ ย่างนี้อร่อยใช่ไหมครับ
กับนึ่ง
ย่างกับนึ่งนี่อร่อยใช่ไหม จอนเคยลอง เดี๋ยวผมเคย ครั้งแรกครับ
เนื้ออร่อยเนื้อนุ่ม
นี่นะครับครั้งแรกครับ กุ้งล็อบสเตอร์ครั้งแรก
น้องที่ซื้อไปกับผมไปย่างเขาว่าอร่อยเอยไปนึ่งก็อร่อย
แล้ว
เขาบอกเขานึ่งอร่อยมาก
โอ้ดูหัวมัน โอ้โหมันเต็มหัวเลยเหลืองอ๋อยเลยครับ โอ้ดู หัวอย่างมันครับ เหลืองอ๋อยหอมทีเดียว ดูส่วนหัว นี่นะครับหัว มันมีมันนะ
ไม่มีพี่กุ้งนี้ไม่ค่อยมา
แต่มันจะเหลืองๆหน่อย โอ้โหสุดยอดครับหอมมากเลยครับ
หอมหอมมากเนื้อมัน
เดี๋ยวลอง
คล้ายๆปูพี่หอม
คล้ายๆปูอ่ะ กลิ่นคล้ายๆปูเลย แต่จะมีกลิ่นพวกโคลนพวกอะไร
ใช่
แรงด้วย
เพราะว่าเรา
เพราะว่า มันสดครับ
มันอยู่ในโคลนมัน
มันอยู่ในโคลนเพราะต้องเอาไป ปล่อยไว้ในน้ำสะอาดก่อนแต่อันนี้มัน สดๆร้อนๆครับ
ต้องไปพักไว้ก่อน
นี่ครับ กุ้งครับ กุ้งล็อบสเตอร์ โอ้ สุดยอด ยอดเลยครับ
มีเก็บ
หอมด้วย
โอ้
แต่รสชาติคล้ายๆปู กลิ่นคล้ายๆปูเลยเพราะมันตัวใหญ่มาก
โอ้เล่นเขาเจ็บเลย เป็นนิ้วโป้ นิ้วโป้นิ้วชี้ลวกเลย
ดังก๊อบเลยครับ
ไม่ได้ก็อีกตัวหนึ่งอันไม่ใหญ่ตัวน้อย
ได้ละ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ รุ่นนี้ก็กินได้แต่เนื้อมันน้อยครับ
จอนได้อีกแล้ว แต่เนื้อมันน้อยเนาะ
รุ่นนี้น้อยเนื้อน้อย
ต้องจอนได้อีกแล้ว
กินได้เหมือนกัน
แต่ผมมาลอง แต่มันมีขี้มันไอ้ตรงขี้มันตรงทาง เดี๋ยวผมจะแกะกันครับไปเนาะ
กล้ามก็กินได้นะพี่เหมือนปูรสชาติเหมือนปู
เหรอ รสชาติเหมือนปูจริงอะ
คล้ายๆมันหอมมากหอมคล้ายๆปู
หอมกลิ่นหอม แต่เนื้อมันจะเยอะกว่าปูเนาะ
เยอะกว่า
เนี่ยครับเนี่ยครับ
แต่ถ้าเทียบกับกุ้งด้วยกันเนื้อจะน้อยกว่า
เนี่ยครับ เนื้อล้วนๆครับนี่ เนื้อกุ้งครับ สุดยอดครับ หอมหวานอร่อย ครับ อร่อยมากเลยครับ สุดยอดครับ หอม เหมือน ปูครับ แต่จะออกหวานนิดนึง เหมือนปูม้า สุดยอดครับ ขึ้นมาโชว์นะครับ แบตจะหมดแล้วครับ
หนาว
ก็ได้ตัวไข่ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็
แล้วก็
อีกหลายตัวนะครับ ในการจับวันนี้ นี่นะครับ กุ้งทั้งนั้นนะครับ เอาเปิดข้างหน้าได้เลยครับ
เปิด
นี่นะครับผม กุ้งล้วนๆนะครับผม ได้อยู่ประมาณเกือบ10 กว่าตัวนะครับผม มีแต่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กคะกันไปครับผม
คุ้มนะครับวันนี้
คุ้มแล้วครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผมต้อม FS ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ <chuckles>